สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการตั้งค่าการเชื่อมต่อเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สายยี่ห้อ Cino นะครับ รุ่น F เจ็ดเก้าศูนย์ Bluetooth นะครับ กับอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบ iOS นะครับ หรือ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ หรือว่า iPad ทุกเวอร์ชันนะครับ ก็ถ้าได้รับของเนี่ยมันจะมีตัวปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเคเบิลตัวฐานตัวนี้ แล้วก็ตัวสาย ยู เอส บี แบบนี้นะครับ อันนี้ไว้ต่อเข้าคอมนะครับ แล้วก็จะมี power adapter เส้นนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเสียบก่อนเลย เสียบคือ power adapter เส้นนี้เข้ากับฐานนะครับ แล้วก็ไปเสียบไฟบ้านนะครับ เพื่อที่เราจะทำการชาร์จสแกนเนอร์โดยการวางชาร์จก่อนนะครับ อ่า คือนี่คือการวางชาร์จปกตินะครับ ถ้าเกิดสแกนเนอร์เนี่ยเราสังเกตได้ว่าไฟที่ฐานเนี่ยจะติดสลับกระพริบแบบนี้หมายความว่ามันพร้อมที่จะทำการตั้งค่านะครับ แล้วก็ที่ปืนเนี่ยก็จะกระพริบแบบสลับนะครับ สลับแบบเหลืองแดงอย่างนี้ หมายว่าเราพร้อมที่จะทำการตั้งค่า ถ้าเกิดมันติดไฟค้างนะครับ ให้เรากดตรงที่ฐานตรงรีเซ็ตตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการรีเซ็ตกดค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที มันก็จะรีเซ็ตตัวฐานให้พร้อมตั้งค่าการใช้งานครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตกับ iPhone ก่อนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นสแกนเนอร์แบบกระพริบอย่างนี้แล้ว เราก็ตั้งค่าได้เลยครับ ให้เราหยิบปืนขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดคู่มือนะครับ ที่ให้ไปจะมีคู่มือหรือโหลดได้จากหน้าเว็บไซต์นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรายิง uninstall ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มายิง เอช ไอ ดี mode ตัวนี้นะครับ อ่า ยิง เอช ไอ ดี mode ไปแล้วนะครับ ไฟที่ตัวปืนมันจะกระพริบเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ย คือมันกระจายบลูทูธออกมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่อุปกรณ์ iOS ของเรานะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าไปที่การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็เปิดการค้นหาอุปกรณ์นะครับ มันจะเจอตัวสแกนเนอร์ขึ้นต้นด้วย เอฟ เจ็ดเก้าศูนย์ Bluetooth ตามด้วยเลขนะครับ ก็คือเลข serial ของฐานมันนะครับ ทีนี้ให้เรากดตัวนี้เลยเพื่อทำการเชื่อมต่อมันนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องมันก็จะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมกดลืมอุปกรณ์ไปก่อนไฟมันก็จะกระพริบสีน้ำเงินอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อทำการค้นหาตัวอุปกรณ์บลูทูธนะครับ จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดหนึ่งทีนะครับ เพื่อที่ทำการ connect กันนะครับ เมื่อ connect เสร็จแล้วเนี่ย status จะโชว์เป็น connected แบบนี้ครับ แล้วจะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ อันนี้คือสามารถใช้งานยิงเข้าได้แล้วนะครับ ก็คือการทดสอบนะครับ ทดสอบต่อไปแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ในการยิงทดสอบก็จะเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ครับ เช่นของผมเป็นโน้ตอ่าใช้โน้ตยิงนะครับ สังเกตได้ว่าคีย์บอร์ดมันจะหายไป เราจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรายังพิมพ์ไม่ได้อยู่ ก็สามารถยิงบาร์โค้ดนะครับ ยิงบาร์โค้ดเข้าไปในเครื่องได้นะครับ แต่ว่าเราจะเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานตัวคีย์บอร์ด Virtual Keyboard ของ iOS ด้วยนะครับ ให้เรายิงคำสั่งในแผ่นพับแบบเล็กตรงนี้นะครับ ให้เรายิงคำว่า iOS Approach นะครับ ก็ยิงตรงนี้ปึ๊บอ่าแล้วก็ยิง Switch Auto Screen Keyboard ตรงนี้นะครับ สองอัน หลังจากนั้นคีย์บอร์ดก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะสามารถใช้งานในการอ่านบาร์โค้ด ร่วมกับการพิมพ์ใส่เข้าไปด้วยนะครับก็ได้ทั้งสองแบบเลย เป็น auto switch นะครับ นี่แล้วก็พิมพ์ใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับ อย่างนี้ถ้าเราจะชาร์จแค่วางปกติอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ